ตัวเต็มวันพีชตอนที่ เก้าร้อยแปดสิบ กับชื่อตอนที่ว่าบทเพลงแห่งการต่อสู้ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายแน่นอนแหละครับว่าก็มาตามสัญญาแล้วนะครับสำหรับตัวเต็มวันพีชตอนที่ เก้าร้อยแปดสิบ นะครับเราก็จะออกหลังจากตัวลิขสิทธิ์ออกนะครับก็สามารถไปรับชมเลยครับแบบทุกตัวอักษรได้เลยนะครับจะเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับในเว็บมังงะพลัสแบบถูกลิขสิทธิ์ได้เลยแต่วันนี้นะครับเราจะมาทำแบบเล่าเรื่องนะครับตอนที่ เก้าร้อยแปดสิบ นะครับว่าเหตุการณ์ในตอนนี้เป็นเยี่ยงไรกันบ้างแล้วแน่นอนแหละครับว่าหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมนะกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณมันจะเป็นหนึ่งกำลังใจดีๆนะครับให้ผมได้ทำคลิปต่อไปฝากไปด้วยละกันโอเคเพื่อไม่เสียเวลาอย่าลืมกดไลค์และเราไปรับชมกันเลยโดยหลังจากที่ลูฟี่บุกมาที่โอนิงาชิมะเพื่อต้องการโซยเนื้อมังกรของไคโดนะครับพี่แกก็ทำการบุกมาได้แล้วแต่ว่ากลุ่มโจรสลัดของคิดนะครับดันรุดหน้าไปก่อนจึงทำให้ลูฟี่นะครับพี่แกก็เลยบอกว่าเดี๋ยวฉันเนี่ยจะเป็นคนไปหยุดไอ้พวกนั้นเองพวกนั้นเนี่ยต้องก่อปัญหาแน่นอนซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเมื่อโซโลนะครับเห็นแบบนั้นก็เลยอาสาคนหนึ่งว่าเดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปตามเจ้าลูฟี่เองเนี่ยเจ้าลูฟี่เนี่ยมันบุกไปอย่างนั้นเนี่ยมันคงก่อเรื่องแน่นอนคนในกลุ่มหมวกฟางก็เบ้หน้ากันใหญ่เลยแหละครับเมื่อสองคนนี้ไปนะครับความบรรลัยต้องเกิดขึ้นแน่ๆเมื่อลูฟี่ไปถึงนะครับเขาเห็นกลุ่มโจรสลัดของไคโดเนี่ยกำลังกงเหล้ากันใหญ่เลยนะครับและเจ้าพวกนี้เนี่ยกงอย่างเดียวไม่พอนะครับดันกินทิ้งกินขว้างด้วยซึ่งพวกมันเนี่ยก็ทำถั่วแดงต้มนะครับหกเลอะเทอะไปหมดเลยแทนที่มันนะครับจะรู้สึกเสียดายนะครับกับอาหารที่มันทำหกไปแต่ลูกน้องของไคโดดันไม่เห็นค่าของอาหารพวกนี้นะครับหกไปแทนที่พี่แกจะเสียดายพี่แกก็บอกว่าหกไปก็ดีและอาหารห่วยๆแบบนั้นเนี่ยมันก็ไม่อยากกินสักเท่าไหร่หรอกเมื่อพี่ลูฟี่คนดีของสังคมเรานะครับได้ฟังแบบนั้นของมันก็ขึ้นในทันทีเลยแหละครับเพราะว่าลูฟี่ของเรานึกถึงภาพวันๆเก่าๆที่ทามะเมื่อได้กินนะครับถั่วแดงต้มครั้งแรกเนี่ยเธอถึงกับน้ำตาไหลลินออกมาด้วยความอร่อยนะครับก็คือมันเป็นของที่มีค่าสำหรับเธอมากๆส่วนลูฟี่นะครับที่หน้าพี่แกเนี่ยเปื้อนถั่วแดงต้มไปหมดเลยก็โกรธอย่างหนักเลยเลยครับจึงทำการใช้เกียร์สามของตัวเองนะครับในการจัดการลูกน้องของไคโดทำการสั่งสอนเลยครับไอ้พวกที่ไม่เห็นค่าของอาหารแบบนี้ซึ่งลูฟี่นะครับที่ใช้เกียร์สามของเขาก็ใช้หมัดปืนช้างของเขานี่แหละในการโจมตีนะครับใส่ศัตรูนะครับเรียกได้ว่าลูกน้องของไคโดนะครับกระเด็นกระดอนไปไกลหมดเลยซึ่งควีนนะครับที่อยู่ในงานเลี้ยงนะครับดูเหมือนว่าเขาจะเห็นเลยครับว่าเกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้นนะครับซึ่งเสียงเนี่ยมันดังนะครับไปทั่วโอนิงาชิมะไปหมดเลยทางด้านกลุ่มโจรสลัดของคิดนะครับที่พยายามแอบย่องเข้าไปทำตัวเนียนๆนะครับในการเข้าไปในโอนิงาชิมะเมื่อเห็นลูฟี่นะครับทำอะไรที่มันบ้าขนาดนั้นนะครับก็เลยบอกเลยครับว่าไอ้บ้านั่นทำอะไรของมันน่ะแผนการปลอมตัวมาตอนแรกอุตส่าห์บุกเข้ามานะครับในโอนิงาชิมะได้ง่ายดายสักขนาดนี้แล้วแต่ลูฟี่นะครับดันทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยป่นปี้ไปหมดเลยแต่คิดนะครับเขาก็คิดดูดีๆแล้วนะครับการที่ลูฟี่นะครับสร้างปัญหาแบบนี้ทุกคนจะต้องไปสนใจในตัวลูฟี่มากกว่าบางทีแล้วนะครับเขาอาจจะเข้าไปนะครับในการจัดการไคโดง่ายกว่าเดิม ก็เลยบอกทุกคนว่างั้นปล่อยๆไปเถอะแต่แล้วทันใดนั่นเองนะครับดูเหมือนว่าตึกทั้งตึกนะครับขาดครึ่งหนึ่งเลยนะครับจากใครสักคนไม่รู้เนี่ยใช้ดาบนะครับและทันใดนั้นเองนะครับชายจอมหลงทางที่หนนี้พี่แกไม่หลงนะครับอย่าไปเรียกแกว่าหลงทางนะครับผลนี้มาถูกทางแน่นอนได้ปรากฏตัวขึ้นนะครับก็คือโซโลแล้วก็มาพร้อมกับการที่สับตึกนะครับขาดไปครึ่งหนึ่งเลยซึ่งโซโลมาถึงนะครับพี่แกก็บ่นใหญ่เลยแหละครับว่าทำไมลูฟี่เนี่ยทำทุกสิ่งทุกอย่างพังแบบนี้หัดทำตัวเงียบๆไม่เป็นหรือไงทำไมต้องทำตัวให้เป็นจุดสนใจอะไรขนาดนี้ทางด้านกัปตันคิดที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับก็ทำการโวยวายใหญ่เลยแหละครับเพราะว่าโซโลเนี่ยทำอะไรนะครับให้เป็นจุดสนใจมากกว่าลูฟี่ไปซะอีกลูฟี่นะครับก็เลยอธิบายกับโซโลให้โซโลฟังเลยครับว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันก่อเรื่องก่อนอีกเพราะว่าพวกมันเนี่ยดันโยนถั่วแดงต้มเนี่ยทิ้งขว้างไปหมดเลยซึ่งโซโลได้ฟังแบบนั้นนะครับเขาก็รู้สึกโกรธด้วยแหละครับเพราะเขาก็อยู่ในเหตุการณ์นะครับที่ทามะรู้สึกซาบซึ้งใจกับการที่ได้กินถั่วแดงต้มนะครับจึงทำให้เขาก็โกรธเหมือนกันนะครับและพร้อมจะจัดการในเจ้าพวกนี้นะครับคามือเขาให้หมดเลยซึ่งลูกน้องของไคโดนะครับก็ทำการมาฟ้องนะครับควีนกันใหญ่เลยแล้วก็อาภูนะครับก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยอาภูนะครับก็ตกใจเลยแหละครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เขารู้มาว่านะครับทางด้านลูฟี่ถูกจับอยู่ที่คุกโอเด้งนี่หว่าทำไมมาอยู่ที่นี่ได้ทางด้านโซโลกับลูฟี่ทั้งสองคนนะครับก็ทำการกระทืบทุกคนแบบหนักหน่วงเลยในตอนนี้นะครับแต่เมื่อเขานะครับได้กระทืบอย่างสบายใจแล้วก็ทำการรีบหนีในทันทีเลยแหละครับเพราะพวกเขาคิดว่าถ้าเขาหนีแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับจะเป็นปกติเหมือนเดิมก็คงจะไม่วุ่นวายอีกแล้วอืมเองสองคนคิดง่ายมากเลยนะลูฟี่กับโซโลซึ่งทั้งสองคนนะครับก็วิ่งหนีกันไปนะครับแน่นอนแหละครับว่าควีนนะครับก็ไม่พอใจเลยครับถ้าไอ้สองตัวนี้นะครับจะหนีไปควีนนะครับจึงทำการประกาศครั้งยิ่งใหญ่เลยแหละครับเพราะเขาบอกเลยแหละครับว่าในคืนนี้นะครับเขาจะจัดการหนึ่งในหกล่องนภาทิ้งไปนั่นก็หมายความว่าจะมีตำแหน่งว่างอีกหนึ่งตำแหน่งหากใครผู้ใดนะครับสามารถจับตัวหมวกฟางอย่างลูฟี่แล้วก็โซโลมาได้เขาคนนั้นนะครับจะได้เข้าร่วมในการเป็นหกล่องนภาในทันทีกับตำแหน่งที่ว่างอยู่และความฮาก็เกิดขึ้นเลยแหละครับเมื่อตัวเก่งๆนะครับในกลุ่มไคโดเนี่ยพวกเขาก็พร้อมที่จะจับตัวลูฟี่กับโซโลเพราะว่าพวกเขานะครับต้องการตำแหน่งหนึ่งในหกล่องนภานะครับแต่พวกกากากกีกีนะครับก็แบบว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกพวกเราเนี่ยมันปลายแถวอยู่แล้วสู้ไปก็ไร้ค่าดื่มกันต่อดีกว่าเออแบบนี้ก็ดีนะครับแต่มันดูเรียวเลยนะคือเรื่องจริงก็คิดดูแล้วกันว่าไอ้พวกเก่งๆเนี่ยมันก็ไปสู้กันเถอะไอ้พวกอ่อนๆอย่างพวกเขาเนี่ยมันก็แบบว่ากินต่อดีกว่าทำอะไรไปก็ทำไม่ได้อยู่ดีทางด้านลูฟี่กับโซโลนะครับที่พี่แกบอกว่าพี่แกจะหนีนะครับแต่พี่แกดันฝ่าเข้าไปนะครับในปราสาทของไคโดเลยเพื่อต้องการจัดการไคโดนะครับให้รู้แล้วรู้รอดแต่ทันใดนั่นเองนะครับสแคทแมนอาพูหนึ่งในสิบเอ็ดซูเปอร์โนวานะครับยุคสมัยที่เลวร้ายได้ปรากฏตัวขึ้นและเขานะครับได้ใช้พลังผลปีศาจของเขานะครับในการตีตัวเองสร้างเสียงเพลงนะครับและทำการโจมตีใส่ลูฟี่กับโซโลนะครับแน่นอนแหละครับว่าลูฟี่นะครับพยายามจะหลบนะครับแต่ไม่สามารถหลบการโจมตีนั้นได้เลย ทางด้านลูฟี่กับโซโลก็งงเลยเลยครับว่าทำไมอาพูนะครับมาโจมตีใส่เขาเพราะก่อนหน้านี้พวกเขาทราบข่าวมาว่าอาพูนะครับได้เข้าร่วมเป็นพันธมิตรนะครับกับคิดแล้วนะครับแต่ทำไมมาโจมตีเขาซึ่งการโจมตีของอาพูนะครับดูเหมือนว่าลูฟี่กับโซโลทั้งสองคนไม่สามารถตั้งรับได้เนื่องจากว่าไม่รู้นะครับการโจมตีเป็นยังไงซึ่งโซโลนะครับก็ถูกโจมตีเข้าที่อกของเขานะครับจนสร้างบาดแผลใหญ่เลยแหละครับเป็นรูปกากบาทซึ่งแน่นอนแหละครับว่าโซโลก็ตกใจแหละครับเพราะเขานะครับก็รู้สึกว่าไม่ได้ถูกฟันซะหน่อยแต่ทำไมแผลของเขาเนี่ยถึงถูกฟันได้ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าถึงแม้จะไม่มีการเปิดเผยว่าพลังผลปีศาจของพี่แกเป็นอะไรหรือชื่ออะไรนะครับแต่เราก็พอๆเดากันได้แหละครับพลังผลปีศาจของอาพูนะครับก็คือการสร้างเสียงดนตรีมาหรือว่าสร้างพลังเสียงนี่แหละในการเป็นการโจมตีนะครับเป็นระเบิดซึ่งตรงนี้นะครับถือได้ว่าเป็นพลังผลปีศาจที่โกงน่าดูเลยโดยเจ้าอาพูนะครับทำการโจมตีหนึ่งรอบและมันนะครับทำการสร้างเสียงเพลงมาอีกแล้วซึ่งการโจมตีครั้งนี้นะครับเรียกได้ว่าทำเอาตัวของลูฟี่นะครับระเบิดเลยและควันนะครับออกจากปากของลูฟี่ลูฟี่นะครับหมดสติไปชั่วขณะนะครับจากการโจมตีที่สุดรุนแรงครั้งนี้ของอาพูทางด้านโซโลนะครับที่บาดเจ็บเหมือนกันนะครับเขาไม่มีทางเลือกอื่นแล้วเขาต้องรีบนำตัวลูฟี่นะครับหนีออกไปก่อนเพราะว่าเขาคิดแหละครับว่าหากเขานะครับจะจัดการกับไคโดแต่หากถูกตัดกำลังตั้งแต่เนิ่นๆแบบนี้แล้วแล้วก็นะครับการที่จะรับชัยชนะคงจะเป็นเรื่องยากมากกว่าจึงทำให้นะครับโซโลรีบพาตัวลูฟี่หนีไปทางด้านลูฟี่นะครับที่หมดสตินะครับเขากลับมามีสติอีกหนึ่งครั้งนะครับและเขาตัดสินใจนะครับในการที่จะฝ่าวงล้อมนี้ออกไปให้ได้นะครับในการต่อสู้แทนและเจ้าอาพูนะครับจะทำการโจมตีใส่ลูฟี่กับโซโลอีกหนึ่งครั้งนะครับโดยมันบอกเลยแหละครับว่าระยะแค่นี้เนี่ยฉันโจมตีได้แน่นอนแต่ทันใดนั่นเองนะครับมีชายปริศนาได้ปรากฏตัวขึ้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนะครับก็คือคิดนั่นเองคิดนะครับโกรธอย่างมากเมื่อเห็นหน้าของอาพูนะครับเพราะว่าอาพูเนี่ยเคยหักหลังเขานะครับในการให้ไปพบกับไคโดและทำให้คิดนะครับก็คือต้องพ่ายแพ้กับไคโดไปคิดนะครับเมื่อเห็นอย่างนั้นนะครับเขารีบพุ่งไปโจมตีใส่อาพูนะครับโดยการใช้ท่าคิดสันของเขาในการโจมตีเข้าไปเต็มแรงเลยและเหตุการณ์ในตอนนี้นะครับก็จบลงนะครับจากฉากที่คิดนะครับใช้พลังผลปีศาจของเขานี่แหละก็คือเป็นเหล็กใหญ่ๆเลยนะครับในการโจมตีเข้าไปเต็มแรงนะครับใส่เจ้าอาพูก็ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวนะครับของวันพีชตอนที่ เก้าร้อยแปดสิบ นะครับถ้าใครนะครับอยากจะไปรับชมแบบทุกคำพูดหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ไปรับชมนะครับในมังงะพลัสได้เลยแต่ว่าวันนี้นะครับผมจะเล่าแบบอีกรูปแบบหนึ่งไงให้ทุกคนได้รับชมนะครับแบบนี้ซึ่งก็หวังว่าทุกคนนะครับจะชอบแล้วกันเนาะแน่นอนแหละครับว่านะครับในตอนนี้เราจะเห็นว่ามันมีสถานการณ์ต่างๆที่แบบโคตรจะเข้มข้นมากยิ่งขึ้นแล้วถึงแม้ว่าพวกลูฟี่นะครับจะยังไม่ได้ปะทะกับไคโดแต่ก็ได้ปะทะกับอาพูนะครับแล้วก็เกิดประเด็นดราม่ามากมายซึ่งในช่องนะครับก็ทำการพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปแล้วนะก็สามารถย้อนไปได้เลยนะครับเกี่ยวกับประเด็นที่ว่าโซโลเนี่ยถูกปรับให้กากลงหรือเปล่านะครับโอ้โหไปรับชมได้เลยยอดวิวดีด้วยนะครับแล้วก็มีคนคอมเมนต์กันมาหลากหลายด้วยนะครับไปรับชมแล้วกันเนาะแน่นอนแหละครับว่าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะฮะเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของคุณด้วยหากคุณไม่กดกระดิ่งนะฮะมันจะไม่แจ้งเตือนคุณเลยเวลาผมลงคลิปใหม่ๆและคุณจะพลาดความสนุกความมันแบบนี้อันนี้โคตรสำคัญเลยนะครับผมย้ำเตือนทุกครั้งเลยเพราะว่าอย่างคลิปสปอยหรืออะไรตัวเต็มแบบเนี้ยมันแบบว่าไม่สามารถลงตามเวลาได้อะมันจะต้องมาตอนไหนก็ต้องลงตอนนั้นเลย คุณจะพลาดนะครับความสนุกแบบนี้นะครับแบบพลาดไปเลยไอเนี้ยสำคัญเลยนะอย่าลืมกด Subscribe แล้วกันและสำหรับใครชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe วันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ